วันนี้ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะพ่ออยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะซื้อหน่อยดิ อืมจะไม่ซื้อยังไงได้วะ
โอ้ เอาขึ้นมาเดี๋ยวผมไปซื้อให้นะพ่อนะ
เอาเฮ้ยแล้วฉันสั่งอะไรแกรู้ไงวะ
เล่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  เล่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  ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยว เล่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  สวยแล้ว โอ้ สวยแล้ว โอ้ทำไงดีเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยลูกชิ้นโอ้ยเผลอเหยียบไปแล้วด้วยอ่ะเฮ้ยถ้าพ่อเห็นนะโดนพ่อจัดการแน่เลยอ่ะ คิดออกแล้ว เดี๋ยวฉันน่ะนะจะไปขอถุงจากแม่ค้ามาใหม่แล้วเอาก๋วยเตี๋ยวพ่อใส่ถุงแล้วก็มัด ทีนี้พ่อก็ไม่รู้แล้วว่ามันคือก๋วยเตี๋ยวแห้งไงล่ะ
โอ๊ยร้อนจังเลยอ่ะ เว้ยนี่อะไรอ่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ นี่ฉันอยากกินนะ ขอเข้าไปกินหน่อยนะ อร่อยจังเลย
เล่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 แหละ ฉันได้ถุงมาใหม่แล้ว เฮ้ย อุ้ย ใส่ถุงเข้าไป โอ้ยมัดถุงให้เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยลูกโดไม่นานจังเลยวะเนี่ย
มาครับพ่อ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวถุงมันเป็นแบนๆวะเนี่ยซื้อร้านไหนเนี่ยวันหลังไม่ซื้อเนี่ยเฮ้ย อืม รสชาติมันแปลกๆนะ ลูกโด
เรียกผมทำไมพ่อ
แกเอาอะไรฉันกินเนี่ย
เอาก๋วยเตี๋ยวที่พ่อให้ซื้อไง
ทำไมหายใจไม่ออกอย่างนี้เนี่ย แกสารภาพมาได้ดิ
ผมขอโทษอ่ะเมื่อกี้ตอนผมเดินมาผมเผลอทำหล่นนะพ่อแล้วผมก็เก็บให้พ่อกินนี่แหละ
โอ้ย มีหน้า มันนุ่นนัวกรอบๆเศษดินนี่เองแก ฉันเป็นอะไรไปแก ใครจะเลี้ยงดูแก
อิ่มแล้วอ่ะอร่อยจังเลยอ่ะไปดีกว่า
มาจากไหนเนี่ย พ่อ พ่อพาไปโรงพยาบาลนะพ่อ พ่อมาแล้วพ่อ เฮ้ย เจ๊กบ เจ๊กบจริงๆด้วย
จะเป็นอะไรอ่ะ
พ่อฉันอะชอบตีฉันอะจนฉันอะต้องหดหัวเหมือนเต่าเลยอะเจ๊กบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เจ๊กบฉันอะอยากให้พ่อรู้สึกแบบเดียวกับฉันบ้างอะการที่ต้องหดหัวเป็นเต่าอะเจ๊กบฉันน่ะนะอยากให้พ่อของฉันอะกลายเป็นเต่าทำได้เปล่า
ได้ดิรอพ่อกลับมานะ
เจ๊กบพ่อมาแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรวะ อะไรนี่ตัวตุ๊กตาสกปรกอะไรเนี่ย
แกต้องกลายเป็นเต่าซะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊กบ กลายเป็นเต่าแล้วเจ๊กบ กลายเป็นเต่าแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game เกมเนี้ยมีชื่อว่าเกมกูกูวะ ง่ายนิดเดียวนะพ่อพ่อนะก็แค่ต้องผ่านเข้าเส้นชัยมาให้ได้นะพ่อแล้วพ่อก็จะเลิกแต่พ่อผ่านไม่ได้แล้วก็ พ่อจะถูกกำจัด การแข่งขันเริ่มต้นนะบัดนี้ อะไรกูเซ่ A E I O U A E I O U อุ้ยพ่อ นิ่งเหมือนเต่าเลยนะ พ่อลืมอะไรไปหรือเปล่าเวลามีแค่หนึ่งนาทีนะถ้าพ่อไม่ผ่านแล้วก็พ่อถูกกำจัดแล้วใช่เปล่า เอาแล้วนะ A E I O U เฮ้ยนิ่งเลยอะ A E I O U นิ่งอยู่เหรอ A E I O U เฮ้ยจะผ่านแล้วอะ A U ขยับ เต่าพ่อขยับเต่าพ่อต้องถูกกำจัด ยิงเลย ไปแล้ว จับไปแล้ว ฉันกำจัดพ่อไปแล้ว ฉันเล่นไม่หนำใจเลยอะ เฮ้ยพวกคุณเรามาเล่นกันต่อไหมอะแต่ว่าถ้าใครแพ้ต้องถูกกำจัดนะ เราอยู่ตรงนี้นะ เอาแล้วนะ เอ E I O U ทำไมมาเร็วจังเนี่ยนี่ฉันแพ้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรฉันไม่ยอมแพ้กันหรอกเอามาเอามา เอาเอา อย่านะ
โหเห็นแล้วอยากกินเลยว่ะ เฮ้ย ไปซื้อมากินดีกว่าว่ะ
พ่อครับ พ่อกินข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ เดี๋ยวผมไปซื้อให้นะพ่อ มามาพ่อเดี๋ยวผมไปซื้อให้นะพ่อ
เออก็ได้
ลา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  เฮ้ย แต่ดูไปแล้วมันก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ขอชิมสักคำละกัน โอ้ ขอคำหนึ่งนะพ่อ อืม อืม อืมอร่อยอ่ะ
Five minutes later.
อืมอร่อย เฮ้ย แย่แล้ว ฉันลืมตัวฉันบอกกินหมดเลยอ่ะ นี่ทำไงดี ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ มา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  โอ้ยข้าวเหนียวนี่ เอาไปหมดเลยพ่อ แล้วก็ ปอกมะม่วง ได้แล้ว นี่พ่อ เอาเข้าไป นี่ ที่เหลือก็ใส่น้ำกะทิ ราดเข้าไป โอ้ยสวยงาม เรียบร้อยข้าวเหนียวมะม่วงสูตรลูกกตัญญู พ่อพ่อจะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงสมใจอยากกันนะพ่อ
เฮ้ยเรายังมาอีกทีเนี่ย
พ่อครับมาแล้ว นี่ไงข้าวเหนียวมะม่วงที่พ่ออยากได้อะ
อืม อืมหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อพ่อเป็นไรอะพ่อเป็นไงบ้างพ่อ พ่อ พ่อ
ลูกเอาอะไรมากินเนี่ย
โอ้ พ่อผมมีอะไรสารภาพครับ จริงๆแล้วมันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ผมทำเองครับพ่อ
เฮ้ยแกอีกแล้วไอ้ลูกทรพี
ผมขอโทษพ่อวันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วเอาพ่อไปโรงพยาบาลก่อนนะพ่อ
พาฉันไปหาหมอ
พ่อ